โครงสร้างของดอกประกอบด้วยอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กลีบดอก กลีบเลี้ยง ฐานดอก ก้านดอก โครงสร้างเกสรเพศเมีย ประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ก้านเกสรเพศเมีย และรังไข่ ภายในรังไข่มีออวุล โครงสร้างเกสรเพศผู้ ประกอบด้วย ก้านชูอับเรณู และอับเรณู เมื่ออับเรณูแก่จะแตกและจะพบละอองเรณูเป็นจำนวนมาก ภาพดอกตัดตามขวาง แสดงการจัดเรียงของชั้นสี่ชั้น ไปดูกันเลยค่ะ ด้านนอกสุดคือวงกลีบเลี้ยง ถัดเข้ามาคือวงกลีบดอก ถัดเข้ามาด้านในอีกคือวงเกสรเพศผู้ และวงด้านในสุดคือวงเกสรเพศเมียค่ะ